EV กำลังจะครองเมือง วิเคราะห์หุ้นปตท.ยังน่าซื้ออยู่ไหม ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยทุกคนน่าจะเริ่มเห็นแล้วว่ารถ EV กำลังจะครองเมืองแม้ว่ายังมีสัดส่วนน้อยอยู่นะครับแต่ผมเชื่อว่าการเติบโตของรถ EV แล้วก็จำนวนการขายรถ EV เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งเห็นราคารถ EV ลงมาอยู่ระดับล้านหนึ่งนะครับต่างประเทศเมืองจีนนะครับ สี่ห้า แสนคุณได้รถ EV ดีๆแล้วนะครับ หงก่วงคันเล็กๆเนี่ยลงไปเหลืออยู่ประมาณสัก สองถึงสาม แสนบาทเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยรถ EV ที่จะเข้ามาขายในเมืองไทยจะราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะยิ่งเป็นแรงกดดันให้กับธุรกิจอะไรก็ตาม ที่อยู่ตรงข้ามกับ EV และปตท.เองก็เป็นธุรกิจปั๊มน้ำมันเป็นหลักนะฮะขายน้ำมันนะครับตัวนี้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่สุ่มเสี่ยงว่าจะเกิดความเสี่ยงในอนาคตในระยะยาวสักประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยอยากมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเออตอนนี้เองเนี่ยในมุมมองของผมหุ้นปตท.เป็นยังไงยังน่าซื้ออยู่ไหมแล้วถ้าอยากจะซื้อหุ้นปตท.จะต้องดูอะไรยังมีโอกาสอยู่ในหุ้นตัวนี้ไหมแล้วก็คนที่ซื้อหุ้นตัวนี้ควรจะคาดหวังอะไรนะครับพอผมเข้ามาดูหุ้นปตท.เนี่ยสิ่งแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวผมเลยเนี่ยนะครับก็คือโอ้โห บี วาย ดี เขาก็ประกาศยอดขายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเนต้าก็กำลังเข้าเมืองไทยเทสลาก็โอ้โหลดราคาเพื่อปั๊มยอดกันอย่างหนักเลยนะครับแล้วก็ปีนี้ปีหน้าจะมีรถยี่ห้ออื่นโผล่มาอีกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz ตัวใหม่ออกเป็น EV กันหมดเลยนะฮะแม้ตอนนี้เองเนี่ยรถ EV อาจจะยังโตไม่เยอะนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยเชื่อเลยว่ามันจะโตอย่างรวดเร็วมากนะครับรวดเร็วจริงๆนะฮะดังนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็อาจจะต้องเจอกับความท้าทายอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันหุ้นปตท.เนี่ยมักจะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทนะครับถ้าเกิดเป็นราคาเก่าเขาเนี่ยก็คูณสิบเข้าไปนะอันนี้มันเป็นราคาหลังจากที่เขาแตกพาแล้วนะครับมีเหมือนกันช่วงที่หุ้นปตท.เนี่ยหลุดขอบล่างสุดๆนะครับก็จะมีตอนช่วงปี สองพันแปด นะฮะที่มีวิกฤตนะครับก็ลงไปถึงประมาณ สิบสี่ บาทนะครับช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นปตท.ก็หลุดกรอบเหมือนกันขึ้นไปสูงสุดเนี่ยประมาณ หกสิบ บาทแต่ถ้าเราเอาค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ประมาณแถวเนี้ย ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือราคานี้เป็นราคาที่แตกพาแล้วนะครับใครไปใช้ราคาเก่าเนี่ยก็ลองคูณสิบกลับเข้าไปธุรกิจของปตท.เนี่ยผมต้องบอกว่าเขามีธุรกิจหลายอย่างเนาะก็คือมีทั้งธุรกิจ trading ด้วยแล้วก็เป็นบริษัท holding ด้วยนะครับเพราะเกิดว่าคนที่ซื้อหุ้นปตท.เนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องรู้เลยนะก็คือเขาว่าจะมีการถือหุ้นอยู่ในหุ้นของบริษัทกลุ่มของเขาเองด้วยนะครับแล้วก็เป็นบริษัทกลุ่มอื่นด้วยนะแต่ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้วันนี้ผมลองมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือปตท.เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยเขาทำธุรกิจซื้อขายสินค้าน้ำมันนะครับปิโตรเคมีอะไรอย่างนี้เนาะเป็นธุรกิจหลักๆของบริษัทเขาเองเนี่ยคือการ trading ก็คือซื้อมาจากบริษัทลูกเขาแหละอ่าซึ่งบริษัทลูกของเขาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ปตท.สผ.นะครับ PTTEP นะครับทำหน้าที่สำรวจแล้วก็ผลิตน้ำมันเนาะอ่าอันนี้เขาถือหุ้นอยู่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมี PTTGC นะครับธุรกิจปิโตรเคมีนะครับอันนี้ถือหุ้นประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นอยู่ใน โอ อาร์ ด้วยก็คือ พี ที โอ อาร์ นะครับเขาทำธุรกิจค้าปลีกน้ำมันอันนี้ถือหุ้นอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของตัวเองเนี่ยก็จะมีถือหุ้นโรงกลั่นน้ำมันเช่นไทยออยล์ถืออยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ อาร์ พี ซี ถืออยู่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี พี เอส ซี ก็ถืออยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีพวกแบบตัวเล็กตัวอื่นเช่น PTT Digital PTT Tank ที่ทำหน้าที่แบบเป็นคลังน้ำมันคอยขนส่งน้ำมันแล้วก็เก็บน้ำมันให้กับกลุ่มปตท.นะครับจากข้อมูลปลายปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยรายได้ของปตท.เนี่ยครับหลักๆเนี่ยมาจากธุรกิจซื้อมาขายไปสินค้าน้ำมันแล้วก็ปิโตรเคมีต่างๆนะครับเป็นสัดส่วนประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาก็คือธุรกิจปิโตรเคมีและโรงกลั่นนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมเชื่อว่าก็จะมาจากนะครับถัดมาก็คือธุรกิจค้าปลีกมาจาก พี ที โอ อาร์ นะครับสัดส่วนประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้หลักให้กับปตท.นะครับสามธุรกิจนี้นะแต่ถ้าเรามาดูตัวกำไรจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันจะมีทิศทางที่แตกต่างจากรายได้นิดนึงอยู่ที่ว่ากำไรของปตท.เองเนี่ยมาจากธุรกิจสำรวจและผลิตน้ำมันของสผ.ครับอันนี้ผมเอากำไรของปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วมาเล่าให้ฟังกันนะฮะก็กำไรอันนี้เป็นสัดส่วนสูงถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งทั้งที่มีรายได้แค่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะอันนี้มันบ่งบอกโครงสร้างธุรกิจของปตท.บางอย่างแล้วว่าปตท.เองเนี่ยนะโอเคเขาอาจจะมีธุรกิจจากรายได้บางอย่างที่เป็นธุรกิจหลักของเขานะครับแต่ว่ากำไรเนี่ยมันบางเฉียบมากๆเลยนะครับแล้วบังเอิญว่าปีที่แล้วเนี่ยเขามีรายได้จากปตท.สผ.ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ น้อยก็จริงแต่มันได้กำไรเยอะนะครับเพราะว่าพอน้ำมันมันเป็นขาขึ้นขาลงเนี่ยมันก็จะมีการได้ stock gain stock loss มีการขายใช่ไหมผมเชื่อว่าช่วงบางช่วงเนี่ยบางตอนเนี่ยที่ราคาน้ำมันดีๆเนี่ยปตท.สผ.เนื่องจากเขาเป็นธุรกิจผลิตน้ำมันนะครับเขาก็จะได้ราคาที่ดีกำไรมันก็จะดีขึ้น นะครับถัดมานะครับจากไอตัวธุรกิจสำรวจและผลิตน้ำมันของสผ.เนี่ยนะก็คือธุรกิจแก๊สแล้วก็ trading เนี่ยนะครับให้กำไรของปตท.เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับตัวจี๊ดเลยที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเป็นแบบตัวทีเด็ดของปตท.เลยนะคือ โอ อาร์ นะครับตัวนี้ให้กำไรแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่า โอ อาร์ ดีขึ้นปตท.ได้ประโยชน์ไหมก็คงได้ประโยชน์อะแต่มันอาจจะไม่ได้ประโยชน์ในเชิงของกำไรอะไรมากขนาดนั้นนะครับเพราะขึ้นชื่อว่าค้าปลีกเนี่ยกำไรเขาก็ไม่ได้หนานะกำไรมันบางๆค้าปลีกน้ำมันแล้วก็นอกจากการที่กำไรเขาไม่ได้หนาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการควบคุมราคาของรัฐบาลด้วยที่ว่ารัฐบาลมันก็จะมีการควบคุมราคาค้าปลีกหน้าปั๊มอะไรอย่างเงี้ยควบคุมค่าการตลาดของการขายน้ำมันถ้ามาดูกันในเชิงของปันผลบ้างผมต้องบอกว่าพอดูในเชิงของปันผลเนี่ยเฮ้ยปตท.ใช้ได้เลยนะเพราะว่าปตท.เนี่ยเขามีการปันผลมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เลยนะครับแล้วก็การปันผลเนี่ยเขาก็เพิ่มมาเรื่อยๆด้วยนะครับเพียงแต่ว่าจะมาสักประมาณช่วงห้าปีหลังเนี่ยนะครับที่ปันผลไม่ค่อยได้เพิ่มเท่าไหร่แต่เขาก็จะจ่ายค่อนข้างต่อเนื่องเนาะก็อยู่ที่ประมาณสักปีละสองบาทนะครับถ้าเราคิดตอนนี้ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่สามสิบสองบาทใช่ไหมแล้ววันที่ทำสไลด์ทำข้อมูลตัวนี้นะครับถ้าปันผลสักประมาณสองบาทก็ถือว่าไม่แย่นะผมว่าก็อยู่สักประมาณแบบ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับถือว่าเป็นหุ้นปันผลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแต่จะเสียตรงที่ธุรกิจของเขาอ่ะมันมีความผันผวนแล้วบางทีไอ้ความผันผวนตรงนั้นน่ะ มันมาทำให้การปันผลปตทเองอ่ะมันก็มีความผันผวนตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นหุ้นปตทหลายคนอาจจะต้องมั่นใจนะครับว่ารายได้แล้วก็กำไรของปตทในปีณปัจจุบันนี้หรือว่าปีหน้าที่จะถึงนี้เองเนี่ยจะต้องไม่ตกลงไปนะครับซึ่งการจะไปดูตัวนั้นเองได้เนี่ยก็ต้องไปดูอิงกับราคาน้ำมันด้วยว่าราคาน้ำมันในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงหรือเราประเมินว่าในอนาคตราคาน้ำมันในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะอยู่ในเรนจ์ไหนนะครับก็ถ้าดูในความถูกแพงนะครับปตทก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับ พี อี อยู่ประมาณ สิบ เท่านะครับ Book Value เนี่ย ศูนย์จุดเก้า เท่านะครับจริงๆหุ้นตัวนี้อาจจะดู พี อี มากไม่ได้เพราะว่าราคา สินค้าของเขามันทำให้รายได้แล้วก็กำไรของเขาเนี่ยค่อนข้างเหวี่ยงนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเราไปดูย้อนหลังมันจะมีช่วงที่ปตท พี อี สูงไปมากกว่านี้นะครับก็คือช่วงที่ราคาน้ำมันมันตกๆผมว่าตัวนี้ไปดู Book Value น่าจะดีกว่านะครับก็ถือว่า Book Value ศูนย์จุดเก้า เท่าก็ถือว่ากลางๆแต่ก็ไม่ได้ถูกมากนะไม่ได้ถูกมากถือว่ากลางๆถูกเหมือนกันแต่ไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะครับเนื่องด้วยเขาเป็นธุรกิจที่เป็น commodity เขาขายน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจพวกนี้มันไม่ได้มี value added อะไรมากมายนะครับผนวกกับการที่ปตทตอนนี้เองเนี่ยก็ถือว่าบริษัทใหญ่ละนะครับเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่เขาการเติบโตการของเขาเนี่ยมันก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาได้มากมายนะ นะครับประเด็นก็คือนะครับสำคัญเลยก็คือธุรกิจของปตทเนี่ยมันอิงกับราคาน้ำมันเยอะมากนะครับจะบอกว่าราคาถูกหรือแพงได้เนี่ยอาจจะต้องประเมินราคาน้ำมันให้ออกด้วยซึ่ง ผมเชื่อว่าไม่มีใครประเมินราคาน้ำมันออกหรอกนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย บริษัทมันต้องไม่มี stock gain stock loss จริงไหมถ้าเขารู้ว่าราคาน้ำมันจะลงเขาก็อาจจะหยุดซื้อน้ำมันหรือซื้อให้ช้าลงหรือถ้ากำลังขุดน้ำมันอยู่ก็ขุดให้น้อยลงอย่างเงี้ยนะครับมันมันเป็นอย่างนั้นมันมันทำไม่ได้ในเชิงธุรกิจไงนะครับเพราะฉะนั้นการประเมินราคาน้ำมันเนี่ยเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆนะครับมันก็เลยทำให้หุ้นปตทเนี่ยสำหรับตัวผมเองผมรู้สึกว่ามันเป็นหุ้นที่แบบมี stage ความอิ่มตัวของของตัวหุ้นละนะครับทีนี้ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าแล้วความเสี่ยงเนี่ยมันจะต้องคิดยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวธุรกิจของปตทนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือความเสี่ยงเรื่อง EV นะครับที่ตอนนี้เองเนี่ย กำลังจะมีคนมาใช้รถ EV มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะมีหลายๆคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยรถ EV ที่เราเอามาวิ่งกันอยู่เนี่ยนะแต่ที่มาของไฟฟ้าของประเทศเราอะก็เฮ้ยมันก็มาจากก๊าซธรรมชาติมาจากน้ำมันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจน้ำมัน อาจจะกระทบเหมือนกันแต่ไม่ได้กระทบมากขนาดนั้นธุรกิจที่จะกระทบกับเขาจริงๆอ่ะน่าจะเป็นธุรกิจปั๊มน้ำมันมากกว่านะครับทำไมผมคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยปตทเนี่ยเขากำลังปรับตัวใช่ไหมจากปั๊มน้ำมันเขาก็ไปเป็นแบบ lifestyle center อะไรก็ว่าไปนะปัจจุบันนี้เองเนี่ยเขามีแบบเนี่ยให้เช่าพื้นที่นะครับแล้วก็มีร้านค้าเนาะเขาบอกต่อไปคนจะมาที่ปั๊มเนี่ยนะไม่ใช่มาเติมน้ำมันละแต่เฮ้ยมาซื้อสินค้ามาเข้าเซเว่นมาอะไรอย่างนี้นะครับแต่โดยตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าหลังๆผมเริ่มสังเกตนะ ธุรกิจค้าปลีกนะครับเริ่มมีการเอาไอ้ตัวแท่นชาร์จ EV เนี่ยไปไว้ตามห้างตามหน้าเซเว่นตามอะไรอย่างต่างประเทศเนี่ยหน้าเซเว่นมีแท่นชาร์จนะครับผมรู้สึกว่าคนน่ะจะไม่ได้ไปปั๊ม เพื่อชาร์จไฟแล้วก็ซื้อของแต่คนจะไปห้างศูนย์การค้าหรือว่าร้านค้าปลีกเพื่อซื้อของและชาร์จไฟ นะครับตัวที่เป็นหลักเองเนี่ยคือเขาไปซื้อของเขาไม่ได้ไปชาร์จไฟชาร์จไฟเป็นผลพลอยได้นะครับตอนนี้เองเนี่ยการชาร์จไฟของรถ EV เนี่ยนะมันยังใช้เวลาขั้นต่ำก็คือครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงอ่ะวิ่งไปได้ไกลหน่อยอย่างเงี้ยแต่ที่เมืองจีนเองเนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่นะครับเป็นสถาปัตยกรรมใหม่ในการชาร์จไฟ แปดร้อย โวลต์ตัวนี้ทำให้สามารถชาร์จไฟเร็วขึ้นนะครับห้านาทีเนี่ยวิ่งได้เป็นร้อยโลเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันชาร์จไฟเร็วขึ้นแบบนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าคนน่ะไม่น่าจะไปที่ปั๊มหรอกเขาคงไปแวะซื้อของกินข้าวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วชาร์จไฟไปด้วยก็ทำให้เขาสามารถที่จะวิ่งต่อไปได้แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะไปชาร์จเต็มๆเนี่ยก็คือที่บ้าน นะครับเพราะฉะนั้นมันจะกระทบกับธุรกิจของฝั่งปั๊มน้ำมันแน่ๆนะครับทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าบริษัทเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้เร็วแค่ไหนละเพราะว่าธุรกิจเก่าของเขาเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่แบบมันอาจจะมีการเติบโตนะแต่มันน่าจะเติบโตช้านะครับส่วนธุรกิจใหม่ที่มีการเติบโตรวดเร็วเนี่ยก็อาจจะมีน้ำหนักหรือว่ามีรายได้มีกำไรที่อาจจะไม่ได้มีนัยยะมากคือเขายังเล็กอยู่อ่ะมันเลยทำให้การเติบโตของธุรกิจเล็กๆตัวนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเติบโตก็ตามนะครับแต่มันไม่ได้แบบมีนัยยะที่จะใหญ่มากพอที่จะดึงเอาตัวธุรกิจใหญ่ของปตทเนี่ยให้โตตามไปด้วยได้สรุปก็คือจะต้องปรับตัวนะแต่ผมก็คิดว่าหุ้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นหุ้นใหญ่นะครับน้ำมันก็อาจจะมีอยู่ในขาลงนะแต่อาจจะไม่ได้ลงแบบโอ้โหรวดเร็วแบบฟื้บขนาดนั้นนะครับธุรกิจของปตทเองก็โตแล้วก็อาจจะโตตื้อๆลำบากนะครับแต่ก็คงไม่ถึงกับถดถอยในระยะเวลา สามถึงห้า ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลงทุนหุ้นปตทแล้วแบบเน้นเอาปันผลนะไม่ได้เน้นแบบกำไรอะไรมากมายอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะต้องไม่กลัวความผันผวนของน้ำมันเนี่ยนะผมเชื่อว่าก็อาจจะพอลงทุนได้อยู่บ้างแต่ผมก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้เองเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงไอ้ตรงราคาน้ำมันเนี่ยแหละนะฮะบริษัทเองยังประเมินราคาน้ำมันผิดพลาดเลยเราเป็นใครเราเป็นนักลงทุนธรรมดารายย่อยนะครับเราไม่มีทางประเมินราคาน้ำมันได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้จุดนี้มันเป็นจุดที่ยากของอุตสาหกรรมนี้แล้วก็หุ้นตัวนี้ครับก็บริษัทเองเนี่ยกำลังเจอกับความท้าทายของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุค EV ด้วยอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงอีกจุดหนึ่งที่จะต้อง clarify ให้ชัดนะครับในการลงทุนหุ้นปตทเนาะแล้วก็ปตทเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่เสียผลประโยชน์มากๆเลยนะครับถ้ารถไฟฟ้ามีการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วถ้าเราไปดู case study ในจีนนะจะเห็นของกูจีนตัวนี้เร็วมากนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าตลาด EV ของเมืองไทยเนี่ยอาจจะเติบโตไปได้เพราะผมก็เชื่อว่าก็จะมีคนไทยหลายๆท่านเหมือนกันที่เฮ้ยอาจจะเริ่มแบบเอ็นเอียงแล้วเจอราคาถูกๆมากๆอย่างเงี้ยนะครับณตอนนี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาล้านถึงล้านสองอะไรอย่างเงี้ยที่ บี วาย ดี เปิดตัวมาอันนี้ไม่ใช่ราคาถูกนะมันแพงกว่าในเมืองจีนนะแต่ผมเชื่อว่าต่อไปอ่ะมันจะมีราคารถที่มันถูกกว่านี้อย่างเนต้าของปตทเองเนี่ยนะครับที่จะมาขายเนี่ยก็ราคาถูกลงแต่ผมก็เชื่ออีกว่าอีเวนต์ว่าเนต้าเนี่ยสามารถจะขายยอดขายเติบโตเลยนะ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะมาทดแทนกับธุรกิจเดิมของปตทได้อะเพราะว่าธุรกิจเดิมของเขาอะคือมันใหญ่มากนะครับต่อให้เนต้าโตเลยยังไงก็ไม่สามารถทดแทนอันเดิมได้อยู่ดี นะครับแล้วก็การเติบโตไปต่างประเทศของปตทก็เชื่อว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาซึ่งมันไม่มีทางจะมาทดแทนในตัวธุรกิจดั้งเดิมได้แล้วเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างของปตทตอนนี้ผมเชื่อว่ามันมันจะอิงอยู่กับธุรกิจดั้งเดิมของเขานะครับก็การลงทุนในปตทเนี่ยถามว่าตอนไหนเป็น sweet spot ในการลงทุนนะครับผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นการลงทุนตอนที่น้ำมันเนี่ยตกเยอะๆแล้วกำลังจะพลิกกลับตัวเป็นขาขึ้นเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยนะครับอดีตของปตทเนี่ยหุ้นเนี่ยมักจะตามราคาน้ำมันประมาณสักแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สี่ใน ห้า ครั้งเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาน้ำมัน bottom ถึงจุดต่ำสุดและกำลังกลับหัวเป็นขาขึ้น หุ้นปตทขึ้นตามนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในหุ้นปตทไม่ว่าคุณจะคาดหวังปันผลหรืออะไรผมแต่ผมเชื่อว่า sweet spot ในการลงทุนราคาน้ำมันกลับตัวครับการเล่นหุ้นปตทนะครับทุกคนอาจจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้นปตทที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไปไหนมาถึงสิบปีครับ